ขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก NotSafe อย่าลืม Subscribe และปุ่มไลค์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมเอื้อมไปกดให้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมเอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลย
อ่ะเฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อมึงเหรอ
อันนี้เพื่อน เอาขนแกะมาให้แล้ว เอาไป
ขอบใจเพื่อน
เอ่อนั่นกูวางเตียงนี้นะ
ฮะ ไอ้นั่นมันที่กูไม่เป็นไรเดี๋ยววางข้างบนก็ได้ กูนอนข้างบนเอง
ฮะ ฮะทำได้เดี๋ยว
ดูกูดูกู นี่นอนเลยงะ
นี่นี่เขาว่าทำ snowman ได้ด้วย
ฮะจริงอ่ะ
นี่นี่ดูกูดูนี่วางอันนี้อันหนึ่งและอันนี้อันหนึ่งอ่าเรียบร้อย
โอ้ยยังเจ๋งไหนกูลองทำบ้างดิ วางนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วก็วางตรงนี้ โคตรเท่
เฮ้ยเพื่อนข้างล่างนี้กูว่ามันมีเพชรอยู่ข้างล่างอ่ะแต่มันอยู่ใต้ bedrock อ่ะ พอจะออกได้ปะ
อ่ากูว่ากูเคยดู YouTube มานะมันต้องทำยังไงวะเออมันต้องใช้ piston วางงี้ แล้วก็วาง redstone เดี๋ยวกูนับสามแล้วมึงวางพร้อมกูเลยนะเอายังสาม สองหนึ่งเอาวางเลย
piston แปลกๆว่าเพื่อน
กูไม่รู้นะแต่ว่าในเพชรมึงไงที่มึงบอกอ่ะมึงขี้โมนี่หว่า
อ่าละผมจะไปขุดเพชรข้างล่างเหมือนจะเจออันหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ลึกมากๆเลย เดี๋ยวผมไปแป๊บนึงนะ อ่ะทางลงเหมืองอยู่นี่ ไป อ่าเอาล่ะใกล้ถึงแล้วเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ ฮะเดี๋ยวก่อน เอ๊ะ เมื่อกี้กูลงไปข้างล่างแล้วทำไมกูมาอยู่ที่เดิม เอ๊ะเดี๋ยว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  What the fuck ได้ไงกันฮะ What the ในที่สุดผมก็ต่อทางมาหมู่บ้านเสร็จสักทีนะตรง creeper creeper ไม่ได้ต้องลงไปเคลียร์ เดี๋ยวมันระเบิดกลางทางตุ้มตั้มขึ้นมาทำไงกลับบ้านขากลับนี่ตายห่า จัดการเลยจัดการเลยอย่าอย่าเอ้ยจิบหายตีมาอย่าอู้ ไหนเหตุการณ์ที่ประหลาดประหลาดที่มึงบอกกูไว้อะแล้วมันจะทำให้กูดูอ่ะกูขุดพื้นที่ให้แล้วอะ อ่ะอ่ะพอปะ
พอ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 อ่ะนี่
ฮะ
ดู ดู
ได้ไงกัน
เอ๊ะเป็นไง งงดิ
งงดิ
นะเดี๋ยวมึงงงอีกกว่านี้อีก
งงเออ อย่าบอกนะ
ฮะ เป็นไง
What ถามจริง
ไงหูตาแตกเลยดิมึงไอ้เพื่อนทำอะไร
เอ่อทำฟาร์ม sugar cane อะ
อ่ะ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 ดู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 ดิสิ่งที่กูทำน่ะมันไม่เคยมีของดีหรอกแต่กูจะทำให้มึงประหลาดใจโดยการทำงี้งับ ดู
ฮะ ได้ไงกันเอาละได้ เวลาทำกล่อง shulker เอ๊ะ ครับเลยอืมพกพาสะดวกเอาละ ปั๊บ เฮ้ยเดี๋ยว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  เย็ดเคของยังฟูเอาล่ะได้เวลาไปลง end game อะไรเพื่อนเปิดประตูเลยพี่รอดู
เอาละโดนไปเลย
สามสองหนึ่งว้าว เหมืองที่มึงพามานี่ลึกไปปะวะ
ไม่ลึกไม่ลึกนี่ตามกูมาก็พอ
ไม่ลึกแน่นะเฮ้ย creeper
ระวังนะนี่ดูดูกู ดูดูเงย
อ้าว แล้วมึงทิ้งกูไว้เงี้ยนะโอ้หมูเยอะจังเลยเอาล่ะ ถอดแขนตัวเอง <laughs> เอาไว้ไหนดีเอาไว้ในตรงนี้แล้วกันนะช่องแรก อ่าเอาทั่งเหล็กมาแอนวิลจากนั้น ตีบวกแขนตัวเองเลย <laughs> แจ่มแมว ใส่แขนกลับไปที่เดิมได้เวลา หันษากับหมูป่า นี่โอ้ my god กูกินหมดเลยครับ ฟินจริงๆเลยเอาหมูมาสูบทีดิ สูบจนฟินเลย ข้างล่างนี่มีเพชรไหมเนี่ย เออเฮ้ย นั่นไงเจอเพชรแล้วเออบอกเพื่อนก่อนเนี่ยเจอเพชรแล้ว
ไหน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  อ่ะแต่ลาวา ไม่ใช่ปัญหา ดูพี่นี่ขุดลาวาทิ้งเลย ดูพี่นะน้อง ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกน้ำเนื้ออะไรน่ะ
What How
ขุดอะขุดเดี๋ยวเพชรลงลาวาแอะตรงนี้ด้วย อ่านี่สองเม็ดมือกูคนละเม็ดพอ
ไอ้สองเม็ดเมื่อกี้นี้มันทำกันได้ไงวะ ทำดาบแล้วกัน ดาบ เพชรเออ คือถ้าทำอย่างนี้ เฮ้ย กับหัว เฮ้ยแล้วไงต่อ ไหนอย่ามาลองใช้ดิ โอ้ย ดาบกับหัว ฟาดด้วยหลังดาบเลยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันฟันตัว มันฟันตัวเอง เอาละมึงพร้อมที่ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ยังวะ
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม อ่า
มา ดู เอ็ด
สามสองหนึ่งไป
โอ้ย ด้วยพลังแห่งมัจจามหาเทพ
<laughs> พี่ไปแล้วจ้า ทำ obsidian เจ็บ อืมอ่ะตักลาวาออก อ่ะได้ obsidian ในถังเหล็กแล้วเดี๋ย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 วรอลาวาไหลหมดก่อน อ่า เราได้มาแล้ว obsidian เอาละครับวันนี้ผมก็จะทำฟาร์มแคคตัสนะครับสำหรับใครที่อยากทำตามก็ทำตามได้เลยนะครับโดยการวาง redstone ตรงนี้และวางกล่องตรงนี้หลังจากนั้นก็วางเป็น hopper ตรงนี้นะครับ นะหลังจากนั้นก็รอเปิดสวิตช์ได้เลยนะครับทำอย่างนี้นะครับ อ่าทำไม ฮะ เดี๋ยวก่อน ผมเจอบล็อก barrier ว่ะแบบห้ามออกอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำอย่างนี้ได้ใช่ไหม แป๊บ อี มันต้องหายไปฮะ เดี๋ยวผมจะลอง blast เนี่ยมาทดสอบลงในน้ำตรงนี้ กับ เอามาลงตรงอ่างน้ำอย่างนี้ มันก็น้ำเหมือนกันนะทำไมมันไม่เจ็บวะ ดู มันว่ายอย่างกับว่ายออนเซ็น กลัวมันน่าจะฟินน่าดูโอ้โหข้างในนี้โคตรจะมืดโคตรจะอย่างมืด อ่ะขอลอง เอาให้มันมืดกว่าเดิมดิ Effect at P Darkness เก้าเก้าเก้า สองร้อย โอ้โห ยังมืดโอ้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 มองอะไรไม่เห็นเลยทีนี้ เออ เห็นแต่ Effect at P Night Vision อ่ะไหนดูดิ ลองดู โอ้กูอ๋อ โอ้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  what is this what อืออะไรวะเนี่ย คืออะไรก่อน เอ้ย